สวัสดีค่ะ Rhytamat นะคะ หรือว่าพิมฟ้าค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าก็มีเกมให้ทุกคนนะคะ ได้ลองเล่นกันอีกแล้วนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทดสอบภาษาเกาหลีไปในตัวนะ อืม เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยฟ้านะคะจะให้ทุกคนนะคะ ลองอ่านชื่อวงไอดอลภาษาเกาหลีนะคะ ภายในระยะเวลาแค่ สาม วินาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรูปแล้วก็ชื่อวงภาษาอังกฤษของวงนั้นๆนะคะ ขึ้นมาเฉลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อุจุชนอแบบนี้นะคะ แล้วอีกสามวิต่อมาก็จะมีรูปอุจชนอขึ้นมานะคะ Cosmic Girls ขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ วงแรกค่ะสำหรับชุดแรก ใครได้เท่าไหร่เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ ไปเล่นเกมกันดีกว่า อืม Winner Winner Pristin Pristin เอ็กโซ เอ็กโซ A Pink A Pink New East New East เอ โอ เอ เอ โอ เอ เอ็น ซี ที หนึ่ง อี เจ็ด เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ไอ โอ ไอ ไอ โอ ไอ 방탄소년단 บี ที เอส 블랙핑크 Blackpink เอส เอฟ ไนน์ เอส เอฟ ไนน์ อี เอ็กซ์ ไอ ดี อี เอ็กซ์ ไอ ดี ทู พี เอ็ม ทู พี เอ็ม 여자친구 จีเฟรนด์ 몬스타엑스 Monsta X Girls' Day Girls' Day Big Bang Big Bang 씨엘씨 씨엘씨 Wanna One Wanna One 우주소녀 Cosmic Girls ฮู้เป็นไงกันไหมคะ ได้กันเท่าไหร่ จะได้มากได้น้อยนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเล่นเกมกันสนุกๆเนาะ อืมสำหรับใครที่รอชุดหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามก็ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้บ๊ายบายจ้า อู้เย้
내 자존심도 빼 줄래 네 날카로운 속도로 my heart.